สวัสดีครับคุณผู้ชมก็ได้เวลาของสาระบันเทิงเชิงสร้างสรรค์กับข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง NBT พร้อมกับผมอิดพิชชาญกันแล้วนะครับวันนี้เราก็มีข่าวสารกิจกรรมดีๆมาฝากกันหลากหลายเลยครับรวมถึงหนังสือใหม่ดีๆที่น่าอ่านในช่วงหนังสือออกใหม่ด้วยครับ แต่สำหรับข่าวแรกนี้ขอไปเริ่มที่ละครเวทีมิวสิคัลการกุศลเรื่องเยี่ยมครั้งประวัติศาสตร์ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศทรงร่วมแสดงด้วยอย่างซูสีไทเฮา The Musical ที่กำลังจะกลับมาเปิดม่านมอบความประทับใจอีกครั้งแล้วนะครับ
หลังสร้างความประทับใจความปลาบปลื้มให้กับคนไทยที่มีโอกาสได้ชมพระอัจฉริยภาพของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศที่ทรงร่วมแสดงและร้องเพลงในละครเวทีการกุศลแนวมิวสิคัลเรื่องเยี่ยมซูสีไทเฮา The Musical ซึ่งดัดแปลงมาจากวรรณกรรมของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเมื่อปีก่อนล่าสุดก็กำลังจะมาสร้างความประทับใจความปลาบปลื้มให้กับคนไทยอีกครั้งแล้วล่ะค่ะโดยครั้งนี้ก็ยังได้รับพระกรุณาธิคุณจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศทรงร่วมแสดงเช่นเคยและยังเสด็จไปทรงร่วมแถลงข่าวด้วยค่ะโดยการกลับมาของซูสีไทเฮา The Musical ในครั้งนี้ก็ยังคงเนื้อเรื่องหลักๆเหมือนเดิมเป็นเรื่องราวชีวิตของพระนางซูสีไทเฮาตั้งแต่เป็นหญิงสาวธรรมดาจนขึ้นสู่พระราชอำนาจสูงสุดเหนือคนทั้งแผ่นดินเจ้าของตำนานหงส์เหนือมังกรจบจนวาระสุดท้ายเมื่อพระชนมายุ 73 พรรษาที่ต้องฝ่าฟันทั้งอุปสรรคความผิดหวังความพลัดพรากและปัญหามากมายขณะเดียวกันก็ทรงมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวและเปี่ยมด้วยสติปัญญาและเปลี่ยนผู้แสดงใหม่เกือบทั้งหมดรวมถึงบทพระนางซูสีไทเฮาที่รับบทโดยกัญญพัฒน์ศรีนรงค์หรือป่าน VTO ยกเว้นบทหัวหน้าขันทีคนสนิทของพระนางซูสีไทเฮาที่แสดงโดยสุรุตทิพยากรเสนีผู้ประพันธ์บทละครคำร้องและทำนองของเรื่องนี้ พร้อมมีการเพิ่มบทของนางนิวฮูลูพระมารดาของพระนางซูสีไทเฮาที่พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศทรงแสดงและบทเพลงที่พระองค์ทรงร้องด้วยค่ะ
แขนง ว่า เรามาอีกรอบตามคำเรียกร้องของประชาชนนะคะเพราะคราวที่แล้วนี่บางคนก็ ยังไม่ได้ดูเลย แล้วก็อยากจะดูอยากจะชมอีกครั้งหนึ่งบางคนก็ชมแล้วหลายๆครั้งแต่ครั้งนี้จะ เปลี่ยนแปลงบ้างนะคะไม่เหมือนเดิมนะแล้วก็เพลงก็จะมีการร้องเพิ่มขึ้นนะคะอย่างนางนิวหูรูนี่ก็ตอนแรกก็เล่นแค่ ฉากหนึ่งองค์หนึ่ง คราวนี้ก็ขยายมาองค์สองด้วย แล้วก็น้องๆทุกคนนี่ตั้งใจกันมากในการแสดงครั้งนี้และซ้อมต้องบอกว่าหนักมากนะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ
ซึ่งซูสีไทเฮา The Musical นี้ก็จะเปิดม่านสร้างความประทับใจขึ้นในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ตั้งแต่วันที่ 1-10 พฤษภาคม ที่ศาลาดนตรีสุริยเทพ มหาวิทยาลัยรังสิตและรอบพิเศษที่โรงละครเมืองไทยรัชดาลัย วันที่ 30 พฤษภาคม หาบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ รายได้ส่วนหนึ่งจะนำขึ้นทุนเกล้าทุนกระหม่อม ถวายเพื่อสมทบทุนมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยค่ะ
จากเรื่องของละครเวทีเรื่องเยี่ยมสุดพิเศษที่ไม่น่าพลาดก็ไปต่อกันด้วยความบันเทิงอีกหนึ่งรูปแบบนะครับ อย่างคอนเสิร์ตกับคอนเสิร์ตใหญ่ฉลองครบรอบ 10 ปี A-Time ครับ
เตรียมขนทัพศิลปินนักร้องคุณภาพที่เคยมีคอนเสิร์ตใหญ่ เคยสร้างความสนุกสนาน ความประทับใจให้ผู้ชมและแฟนเพลงอย่างมากมาแล้วถึง 10 คน ทั้งเจเจตริน อมิตาทาทายัง แอมเสาวลักษณ์ เจนนิเฟอร์คิม คริสติน่าอากีล่า มอสปณิธาน บอยพีชเมเกอร์ รวมถึงแก๊งสามแยกปากหวาน ออฟปองศักดิ์ ว่านธนกฤษ และป๊อปปองกูล ขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ฉลองครบรอบ1ทศวรรษของผู้จัดคอนเสิร์ตชื่อดัง A-Time Showbiz ในชื่อ 10 ปี A-Time Showbiz ปลายเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะซึ่งยังไม่ทันจัดงานแถลงข่าวบัตรก็หมดเกลี้ยงตั้งแต่
จะเหลือแต่เหงือกอย่างที่พี่คิมว่าไปนะครับนะฮะย้ำอีกครั้งหนึ่งผู้สนับสนุนคอนเสิร์ตในครั้งนี้ไปไม่ได้เลยจริงๆพี่ด้าจ๋าลำดับต่อไปนะครับอ๋องต้องขออนุญาตนะครับพี่ชอตจะมอบช่อดอกไม้ให้กับผู้สนับสนุนคอนเสิร์ตของเราเพื่อเป็น
1 ชั่วโมงครึ่งหลังเปิดจำหน่ายบัตรจนหัวเรือใหญ่อย่างพี่ชอตสายทิพย์มนตรีกุลต้องประกาศเพิ่มรอบเอาใจแฟนๆอีกหนึ่งรอบในงานแถลงข่าวเลยละค่ะโดยนอกจากทั้ง 10 ศิลปินหลักแล้ว ก็ยังมีศิลปินรับเชิญไปร่วมสร้างสีสันอีกเพียบซึ่งงานนี้เหล่าศิลปินก็ยืนยันว่าคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งนี้จะต้องสนุกแบบยกกำลัง 10ให้สมกับเป็นคอนเสิร์ตฉลองครบรอบ
จะเหลือแต่เหงือกอย่างที่พี่คิมว่าไปนะครับนะฮะย้ำอีกครั้งหนึ่งผู้สนับสนุนคอนเสิร์ตในครั้งนี้ไปไม่ได้เลยจริงๆพี่ด้าจ๋าลำดับต่อไปนะครับอ๋องต้องขออนุญาตนะครับพี่ชอตจะมอบช่อดอกไม้ให้กับผู้สนับสนุนคอนเสิร์ตของเราเพื่อเป็นการขอบคุณ
10 ปีแน่ๆค่ะก็เตรียมไปสนุกกันได้ในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ 29-31 พฤษภาคมที่ Royal Paragon Hall สยามพารากอน
ด้วยนะครับ
รายได้ส่วนหนึ่งจะมอบให้กับมูลนิธิเพื่อสนับสนุนการผ่าตัดหัวใจเด็กอีกด้วยค่ะ
ใช่แล้วนะครับ
นอกจากเรื่องของละครเวทีดีๆ คอนเสิร์ตใหญ่ๆกันแล้ว วันนี้เรายังมีงานที่น่าสนใจน่าไปเที่ยวกันอย่าง Thailand Chinese Festival 2015 นะครับ ที่เขาเดินทางมาฝากข่าวและเชิญชวนถึงสถานีของเราเลยครับ
เดินทางมาประชาสัมพันธ์พร้อมเชิญชวนแฟนๆ รายการถึงสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยเลยนะคะสำหรับดีเจหนุ่มหล่อขวัญใจสาวๆ เวฟคูเปยจง ในฐานะผู้จัดงานดีๆ อย่าง Thailand Chinese Festival 2015 เพื่อเป็นการเชื่อมสัมพันธไมตรีอันดีงามระหว่างประเทศไทย และสาธารณรัฐประชาชนจีนที่มีมาอย่างยาวนานถึง 40 ปี ผ่านกิจกรรมและการแสดงทางวัฒนธรรมมากมาย มินิคอนเสิร์ตของศิลปินนักร้องไทยจีน และศิลปินวงเอเชียน บอยแบนด์จากแดนโสม รวมถึงการออกร้านจำหน่ายสินค้าอาหาร และของที่ระลึกให้ได้เลือกชิมลิ้มลอง เลือกซื้อกันอีกมากมายด้วยล่ะค่ะ ก็ไปกันได้นะคะ ที่ลานด้านหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ตลอดทั้ง 5 วัน ไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 29 เลยล่ะค่ะ
มาถึงช่วงที่คนรักการอ่านทั้งหลายรอกันอยู่แล้วนะครับ อย่างช่วงหนังสือออกใหม่ สัปดาห์นี้สาวนักอ่านของเราก็มีหนังสือดีๆ น่าสนใจเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในวโรกาส มหามงคลทรงพระเจริญพระชนพรรษา 60 พรรษา อย่างเทพรัตน์อักษราเจ้าฟ้าปริญญาเอกมาแนะนำด้วยครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับดิฉันสาวนักอ่านแน่นอนนะคะ ก็ได้เวลามาเพิ่มความรู้ เพิ่มอาหารให้กับสมองผ่านโลกแห่งตัวอักษรกันแล้วนะคะ ซึ่งในสัปดาห์นี้ค่ะดิฉันก็มีหนังสือใหม่ที่น่าอ่านน่าสนใจนะคะ ซึ่งออกมาต้อนรับงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ ครั้งที่ 43 กันหลากหลายเล่มเลยเลยค่ะ อย่างเล่มแรกนี้ก็เป็นหนังสืออันทรงคุณค่าที่จัดทำขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในวโรกาสมหามงคล ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 5 รอบ 60 พรรษา 2 เมษายน 2558 อย่างเทพรัตน์อักษราเจ้าฟ้าปริญญาเอก ซึ่งเป็นบทบันทึกของโกวิทวงศ์สุรวัฒน์หนึ่งในพระสหายของพระองค์ท่าน เมื่อครั้งทรงพระอักษรในระดับดุษฎีบัณฑิต มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร ที่แสดงถึงพระปรีชาสามารถ พระอัจฉริยภาพ และพระวิริยะอุตสาหะ ทรงทุ่มเทในการทรงพระอักษรที่ประสบนิกรเยาวชนไทย ควรน้อมนำมาเป็นแบบอย่างค่ะ ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจหนังสือที่ดิฉันนำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ก็ไปซื้อมาอ่านกันได้ค่ะ ในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ ครั้งที่ 43 ที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้แล้วค่ะ และที่สำคัญนะคะ ดิฉันก็ไม่พลาดนำภาพบรรยากาศมาฝากกันในสัปดาห์หน้าเช่นกันค่ะ
มาถึงตอนนี้เวลาหมดลงอีกแล้วครับ คงต้องลากันไปก่อน กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดิมดีๆ แบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ